โล 15 ซั่น เห็ดอุปุอิปิอยู่ หน่วยกลมๆ เลยแตงไทย โล 15 เพิ่งเอามาลง เพิ่งเอามาวาง
สุกทุกลูก
นี่ค่ะ แม่ค้าก็ใจดี สุกทุกลูก
สุกทุกลูกค่ะ
ก็จะมืดๆ แน่ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในอันนี้
470
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณนะพี่น้อง เอาไปเฮ็ดหวาน
เนี่ย 2 โล
นี่ 2 โล 30 บาท หน่วยบักใหญ่หนึ่ง หาซื้อผักนำพี่น้อง เล็งเลาะเห็นใบกะเพรา กะมีหลากหลายเนาะ ก็อาจจะมืดแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นอยู่ในไอ้นี่ พอสั่งเพิ่มอีก <laughs> เอาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้ลูกกิน ตลาดก็บ่ได้ตั้งแต่อันแตงเด้อพี่น้อง ก็นี่ล่ะค่ะ กระเทศ ถั่วนะ ไว้ตำส้มกินของมัก นี่ก็คือกล้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกใบกะเพรานู่นนี่นั่นเนาะ ไว้แต่เฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แต่กล้วยนี่ไว้แต่ห่อข้าวต้มให้ลูกกิน ลูกมักเนาะค่ะ เจ้าของก็นี่แก้วมังกรเนาะ แตงไทยเนาะพี่น้อง นะ ก็จะเป็นครัวซองเนาะ สำหรับลูกมักกินอยู่แล้วเนาะ กับเค้กกล้วยหอมเนาะพี่น้อง หันออกไปก็ไม่ลืมที่จะซื้อมาไว้ให้ลูกกินเนาะ อาหารเมนูก็คืออาจจะวันไหนก็ไม่รู้เนาะ ชุดก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่น้อง อาจจะมื้ออื่นมื้อฮือ หรือแล้วแต่ คือเฮาซื้อมาไว้ เตรียมพร้อมเนาะ ไว้เฮ็ดให้ลูกกินนั่นล่ะพี่น้องเนาะ ช่วงเขาปิดเทอมเนาะ มาพักผ่อนอยู่บ้าน เฮาเป็นแม่ก็ดูแลเต็มที่ เพื่อที่ว่าลูกมักกินอยู่แล้วนะพี่น้อง เฮาก็บ่ค้านเฮ็ด แล้วเฮาก็รู้ว่าลูกเฮามักหยัง แล้วเฮาเฮ็ดให้ลูกกินอยู่ตลอด เขาก็จะติดรสฝีมือแม่ โอ้ย กินพี่น้องเอ้ย จั่งก๋วยเตี๋ยวนี่กินได้เมิดมื้อ ก็นี่ <laughs> ขนมจีน จักสิเฮ็ดหยังเด้อ แต่ว่าฮู้แต่ว่ามีแต่ถั่วเนาะ สิตำถั่วกินกันนี่แหละพี่น้องเอ๋ย เมนูของแม่ก็เลย แพ็คแบบนี้คือซื้อมาไว้สำหรับเฮ็ดได้หลายอย่างเนาะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อพี่น้อง แต่เว้าให้เสนอว่า เราซื้อมาไว้งี้ก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูตามที่ลูกเขามักกินแหละพี่น้องเนาะ อย่างเช่นไข่ก็คือพลาดบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง ต้องมีติดตู้หรือติดบ้านไว้ในครัวเรือนนะพี่น้องจ๋า นะ ได้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็บ่มีหยังค่ะ เป็นการหัวอกของแม่คนหนึ่ง โอ้ย ลูกมักกินนะก็จัดสรรหาไปเนาะพี่น้อง เมนูก็เฮ็ดได้หลากหลายสไตล์อยู่แล้วนะคะ ตามในครัวเรือนที่เรามี แล้วก็ลูกเราชอบกิน แล้วก็เราก็ชอบทำให้ลูกกิน มีความสุขจ้าทุกท่าน สู่ผู้สู่คนทุกท่านนะคะเนาะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย เสนอในการที่เราเป็นแม่บ้านแม่เรือน หรือว่าเป็นแม่ที่ห่วงลูกนะคะเนาะ ลูกชายเราเนาะ บ่ว่าไผเนาะ หัวอกผู้เป็นผู้ปกครองเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม โปรดให้กำลังใจกันและกันเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อเนาะ